แมกนัม นอนไหนลูก ถ้านอนกับพี่ดมก็เข้าห้องไป ถ้านอนกับแม่ก็มาหาพี่ดมนี่เดี๋ยวไปส่ง เร็วๆนอนกับแม่ไหมไปเดี๋ยวไปส่งมา ไปเดี๋ยวไปส่ง เร็วไปส่งเร็วไม่นอนพี่ดมหรอกมานอนกับแม่ นอนกับแม่ข้างหน้าไปเดี๋ยวไปส่งไป ไป ไปนอนกับแม่นะ นอนกับแม่ได้ไหม นอนกับแม่ได้ไหม จะนอนไหน ไปส่งปะ ไปส่งนอนกับแม่ นอนกับแม่นะ ไป
ฝักบัวฝักบัวพัง
ทำไมอะเธอ มา โอ้นั่งเก่งนั่งเก่ง โอ้เก่งจริง